นี่ แกเมาตัวไหนมาเนี่ยหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะแล้วรีบมาหาฉันเดี๋ยวฉันพาแกออกชายแดนเอง จิน แกอยู่ไหน
ผมบอกแล้วใช่ไหมว่าทั้งหมดเนี่ยมันเกี่ยวกับคดีลินิน ชัดเจนหรือยังเพราะตอนนี้เนี่ยมันไล่เก็บพวกเราทีละคนเนี่ย แต่พี่เนี่ยต้องขอบคุณผมนะเว้ย เพราะผมจะจัดการทุกคนเรียงตัวเลย
นี่จินนี่มันเรื่องอะไรเนี่ยแล้วแกไปยิงพ่อทำไม นี่ตำรวจเขาล่าแกในเมืองแล้วนะ
แล้ว แล้วยังไงไอ้เศษ ฮะ นี่ มึงอะปอดแหกไม่ทำเหี้ยอะไรได้แต่สั่งกู จนทุกอย่างตอนเนี้ยมันพันรอบตัวกูหมดแล้ว
จิน นี่ใจเย็นนะฟังฟังฉันก่อน
มึงนั่นแหละฟังกูมึงฟังให้ดีๆนะไอ้เศษ นี่กูจะเล่าเกี่ยวกับพวกเหี้ยนี่ให้มึงฟังเอง
นี่ แกเมาตัวไหนมาเนี่ยหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะแล้วรีบมาหาฉันเดี๋ยวฉันพาแกออกชายแดนเอง
ไอ้เศษ คนอย่างมึงนี่นะจะช่วยกูมึงแค่กลัวกูจะโทษถึงมึงถ้าทั้งหมดเป็นเรื่องจริงถูกไหม เงียบเลย นะ
จิน แกหยุดเดี๋ยวนี้นะแล้วรีบมาหาฉัน
มึงฟังกูให้ดีๆนะ ไม่ว่าไอ้เหี้ยตัวไหนก็ตามที่ปลุกผีลินินขึ้นมาจากหลุมเนี่ยเดี๋ยวกูจะจัดการมันเอง กระจอก
จิน จิน
สตรีมแล้วที่ Monomax เท่านั้น